สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร สรุปรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินเนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยกันสักหน่อยค่ะ อย่างที่บอกนะคะช่วงนี้แอดมินเนี่ยทำคลิปไม่ค่อยบ่อย เพราะว่าอยู่ในช่วงพักผ่อนด้วย เพราะว่าสนามสามคงต้องใช้ร่างกายหนัก แหกขี้ตาตื่นมาดูวอลเลย์บอลสาวไทยตอนกลางคืนนะคะ แน่นอนทุกคนสำหรับเรื่องที่แอดมินจะอัปเดตนะคะก็คือเมื่อวานนี้นักวอลเลย์บอลสาวไทย ไม่ว่าจะเป็นชุดปัจจุบันค่ะอย่างเตยหัตถยา บุ๋มบิ๋มชัชชุอร แล้วก็สองวิภาวี รวมถึงพี่ๆนะคะทั้งอนุมานแล้วก็วรรณาบัวแก้ว แล้วก็มีนักวอลเลย์บอลชายหลายคน ก็ได้ไปร่วมงานนะคะ Domestic Power ส่งเสริมกีฬาไทยครบวงจร ในงานเนี่ยก็จะมีนักกีฬาจากหลากหลายกีฬาไปร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเทควันโดค่ะ แบดมินตัน มวย ฟุตบอลนะคะ มีความสงสัยนะคะทุกคนว่าช่วงนี้บุ๋มบิ๋มเนี่ยแอบออกงานบ่อย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบโปรโมทมาดามหลุยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกรวมถึงงานนี้ด้วย ซึ่งทั้งเตยบุ๋มบิ๋มแล้วก็สองก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ เอ๊ะ หรือว่าสนามสามนะคะ จะพักบุ๋มบิ๋มแล้วก็เตย แอบเป็นไปได้นะคะทุกคน ส่วนสองวิภาวีเนี่ยก็ต้องพักอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเองนะคะ ก็รอประกาศรายชื่อสนามสามอีกทีแล้วกัน ต่อมานะคะเรามาฟังข่าวสารกันดีกว่าค่ะ บุ๋มบิ๋มนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึง วินแอล สองพันยี่สิบห้า ก็บอกว่าช่วงนี้นักกีฬาของทีมเราบาดเจ็บ ก็ทำให้ทีมเป๋ไปบ้างนะคะ แต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมของเราเนี่ยจะกลับมาได้ และทำได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงพักรักษาตัวไม่ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะทำเท่าที่สามารถจะทำได้ค่ะ ส่วนเตยหัตถยานะคะได้บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรกับกระแสข่าวที่บอกว่าตกชั้นนะคะ เพราะว่าก็เต็มที่ที่สุดแล้ว ด้านสองวิภาวีก็ได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองบอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันนี้ค่ะวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองนะคะก็ได้เดินทางกลับเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไปรักษาตัวต่อนะคะที่นั่นยังไม่ได้ลงเล่นยังอยู่ในช่วงรักษาตัวต่อที่เกาหลีใต้นั่นเองค่ะ และอีกประเด็นข่าวหนึ่งนะคะทุกคนก็คือจากผลงานของดาวกติกาที่เรียกได้ว่าแบกทีมมากๆในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่แข่ง วี ที วี ครับที่เวียดนามตอนนี้ก็ได้มีข่าวว่าทางทีมสตาร์โค้ชนะคะได้เรียกดาวกติกากลับมาเข้าแคมป์กับทีมชาติชุดใหญ่เพื่อเตรียมพร้อมจะไปแข่งขันสนามสามที่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าโค้ชเนี่ยอาจจะพักเตยแล้วก็บุ๋มบิ๋มอันนี้ก็คือเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะคะที่ก็คิดคิดไปต่างๆนานายังไงเนี่ยก็ต้องรอประกาศรายชื่อสนามสามกันอีกทีนึง ซึ่งแอดมินคิดว่าไม่ว่าบุ๋มบิ๋มจะได้ไปหรือว่าจะพักนะคะ โค้ชเนี่ยก็คงจะคิดมาอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ ว่าบุ๋มบิ๋มจะสามารถลงเล่น หรือว่าช่วยทีมได้หรือไม่ ยังไงนะคะแอดมินเนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งงานเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีเฟรมรูปน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นเฟรมนี้ค่ะแอดมินชอบมาก ระดับโลกทั้ง สาม คนอยู่ในเฟรมเดียวกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิวนะคะ เทนนิสแล้วก็บุ๋มบิ๋มถือว่าประทับใจมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนใช้กันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ